สวัสดีครับสมาชิกช่องบ่าวเมืองกาญจน์สตอรี่ทุกคนนะครับวันนี้บ่าวเมืองกาญนะครับมีแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาล งวดวันที่ 16 กรกฎาคมนี้มาให้สมาชิกช่องบ่าวเมืองกาญได้รับชมรับฟังกันนะครับมี หวยแม่จำเนียรนะครับให้มา เลขเด็ด S สินโคราชนะครับแล้วก็ หวยล็อกหน่วยบนนะครับ หวยมังกรคลองสวนนะครับให้สมาชิกช่องเมืองกาญได้รับชมรับฟังกันนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาย้ำกันอีกครั้งก่อนนะว่า คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางแนะนำในการซื้อขายหวยรัฐบาลเท่านั้นครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูแนวทางแรกนะครับ แนวทางแรกเป็นของ แม่จำเนียรนะครับแม่จำเนียรให้มานะครับให้มาบนวิ่ง0นะครับให้มา2050นะครับให้มานะครับ3ตัวบนให้950นะครับของแม่จำเนียรนะครับ เลขท้าย2ตัวล่างนะครับวิ่ง4นะครับให้มา4543นะครับให้มา2ตัว4345นะครับหวยแม่จำเนียรนะครับ เรามาแนวทางต่อไปนะครับ แนวทางของ สินโคราชนะครับแอดสินโคราชให้มา3ตัวบน นะครับ102นะครับ105นะครับ ให้มา2ตัวบนล่างมี02 01 12นะครับ05 15นะครับสินโคราชให้มานะครับ ถ้าใครตามของสินโคราชก็ตามเลยนะครับวันที่16กรกฎาคมนี้ให้มาแล้วนะครับ3ตัวบน2ตัวบนล่างนะครับ เรามาดูแนวทางต่อไปแนวทางของ อันนี้เก่านะครับของตุ๊กตานะครับงวดวันที่1กรกฎาคมก็เข้าล่างตรงๆ83นะครับของตุ๊กตานะครับ ล่างตรงๆเลยนะครับ83เรามาดูงวดวันที่16กรกฎาคมนี้ครับตุ๊กตาก็ให้มาแล้วนะครับ ตุ๊กตาให้มาแล้วบนล่างเลยนะครับ2ตัวบนล่างให้มา30 49 40นะครับ31 41 32 43นะครับ33 35 37นะครับ ตุ๊กตาให้มานะครับงวดวันที่16กรกฎาคมนี้นะครับเน้น2ตัวบนล่างนะครับ ถ้าใครตามของตุ๊กตาก็ตามต่อแล้วนะครับงวดวันที่16กรกฎาคมนี้นะครับ ถูกผิดแล้วไม่ว่ากันครับนี่เป็นเพียงแนวทางในการ ซื้อหวยรัฐบาลเท่านั้น เรามาดูแนวทางต่อไปนะครับแนวทางของ หวยคำนวณนะครับ งวดวันที่1กรกฎาคมก็คำนวณออกนะครับ258นะครับจับคู่ได้ถ้าใครจับคู่ได้นะครับ งวดวันที่16กรกฎาคมนี้หวยคำนวณก็ คำนวณมาให้แล้วนะครับเลขเด่นนะครับให้มาแล้ว จับคู่มาแล้วมี192 182 189นะครับ132แล้วก็183นะครับของ หวยคำนวณนะครับเลขคำนวณมาให้แล้วนะครับ หลักร้อยวิ่ง1นะครับ หลัก10วิ่ง389หลัก10วิ่ง239นะครับ เรามาดูแนวทางต่อไปแนวทางของ มังกรคลองสวนนะครับให้มา3ตัวบนมี677นะครับ แล้วก็2ตัวบนล่างให้7740นะครับ7604นะครับของ มังกรคลองสวนวิ่ง7บนนะครับ วิ่ง4ล่างนะครับมังกรคลองสวนนะครับ เรามาดูแนวทางต่อไปนะครับแนวทางของ ล็อกหน่วยบนนะครับให้มา งวด วันที่1กรกฎาคมล็อก5นะครับออก258นะครับงวดวันที่16กรกฎาคมนี้ล็อกหน่วยบนก็ให้มาแล้วครับ ล็อกเลข4นะครับวิ่ง4นะครับ ล็อกหน่วยบนนะครับถ้าเราดูย้อนหลังก็จะเข้า ทุก งวดนะครับล็อกหน่วยบนนะครับ ถ้าใครตามของล็อกหน่วยบนก็งวดนี้ล็อกเลข4นะครับ ล็อกเลข4นะครับเรามาดูแนวทางต่อไปแนวทางของ อันนี้เอามาฝากนะครับ มี3ตัวบนมี513 988นะครับ410 2ตัวบนล่างมี6 5 7 3 2 1 9 4นะครับ นี่เอามาฝากนะครับ สำหรับแนวทางที่ให้มานะครับถูกผิดเราไม่ว่ากันนะครับ ถูกผิดไม่ว่ากันนี่เป็นเพียงแนวทางนะครับสำหรับบ่าวบึงกาฬก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับ